สวัสดีครับ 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 เดี๋ยววันนี้จะพามากินอาหารนอกสถานที่นะครับผม มาที่ซีคอนสแควร์ครับศรีนครินทร์ มากินร้านเนี่ยครับครัวบางนา เดี๋ยวดูอาหารนะครับผม อาหารหลากหลายเลยครับวันนี้ครับ พิเศษครับวันนี้พิเศษ อันนี้จะเป็นเนื้อตุ๋นครับ เนื้อตุ๋นมีกุ้งทอดครับ เนื้อตุ๋นแซ่บๆเลย มา กินต้มแซ่บด้วยกันครับ โอเค ต้มแซ่บร้อนๆเลย ต้มแซ่บ ชิมน้ำก่อน
สามฉุน
อร่อยมากครับ เนื้อตุ๋น นี่จะเป็นหมูกรอบครับ นี่เป็นจ้อปูครับผม ลง เดี๋ยวดูบรรยากาศ
จะมีอีกอย่างนึงนะ
เดี๋ยวให้ดูกับข้าวนะครับ
มันหมด
จ๊อบ อันนี้จ๊อปู จ๊อปูชิ้นใหญ่ๆเลยครับ เนื้อปูเยอะๆเลยตัวเนี้ย เนื้อปูแน่นมาก อร่อยมาก นี่เป็นเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นแบบเนื้อเปื่อยๆนุ่มๆครับผม อร่อยมาก นี่จะเป็นกุ้งครับ กุ้งทอดกรอบ อร่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ